โอ้โห นี่คือเค้กกะเพราที่เจ๋งที่สุด และน่ากินที่สุดในเวลานี้แล้วค่ะทุกคน แต่เค้กก้อนนี้เป่าแล้วกินได้อย่างเดียว ห้ามเอาไปป้ายหน้าเพื่อนเด็ดขาด สวัสดีค่ะ แอร์นะคะ เป็นครูสอนทำอาหารเพจบ้านพิมพ์วุ้นค่ะ แล้ววันนี้ครูจะมาสอนเมนูเค้กผัดกะเพราที่กำลังเป็นกระแสไวรัลที่ดังมากๆในตอนนี้ค่ะ ส่วนใหญ่วันเกิดของใครหลายๆคนนะคะ นิยมเป่าเค้กของหวานกันใช่ไหมคะ แต่เค้กแค่ได้ถูกเป่าแต่ไม่ได้ถูกกิน แต่พอเป็นเค้กข้าวอย่างเค้กกะเพราเมื่อถูกเป่าแล้วเค้กก้อนนั้นจะถูกกินทั้งหมดอย่างแน่นอนค่ะอยากรู้วิธีทำกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้าง มีกระเทียม พริก พริกทอดสำหรับตกแต่ง น้ำมัน ไข่สำหรับทำไข่ดาวแล้วก็ไข่เจียวนะคะ กระเพราค่ะ แล้วก็เนื้อสัตว์นะคะ วันนี้ครูใช้เป็นไก่สับ สุดท้ายนี้นะคะ ซอสปรุงรสใบเพราค่ะ ที่ใช้ทำเมนูผัดกะเพราจบในขวดเดียวโดยที่ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยค่ะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจุดเตากันก่อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ แล้วตามด้วยกระเทียมเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะผัดกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ กระเทียมหอมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่พริกค่ะ พริกสามารถใช้พริกอะไรก็ได้ ใครจะโขลกพริกแห้งลงไปด้วยก็ได้นะ ต่อไปค่ะ เราจะใส่เนื้อสัตว์เลยนะคะ วันนี้แอร์ใช้เนื้อสัตว์ประมาณ 500 กรัมเลยนะคะ สังเกตว่าเนื้อสัตว์จะสุกเร็วมากๆเลย เพราะอะไรรู้ไหมคะ วันนี้แอร์ใช้เตาแก๊สของเทคโนพัทซึ่งเตาแก๊สตัวนี้เขามีหัวฟู่ด้วยนะคะทุกคน เป็นเตาหัวฟู่ไฟแรงเลยทำให้เนื้อสัตว์ของเราสุกไวจะสุกแล้ว แล้วไม่ต้องกังวลเรื่องควันเลย เพราะว่าตรงนี้เรามีฮูดดูดควันของเทคโนพัทที่มีกำลังแรงดูดเยอะมากเลยถึง 3 ระดับด้วยกันเลยค่ะ ควันเยอะแค่ไหนก็เอาอยู่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปใส่ซอสใบเพราได้เลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะ พอใส่ใบกะเพราเรียบร้อยแล้ว เราก็เปิดไฟแรงให้ใบกะเพราสลบนะคะ พอใบกะเพราสลบแล้วก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ ใช้ไฟแรงผัดแป๊บเดียวก็แห้งแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้กะเพราไก่นะคะ สีสันน่าทานแบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่เราทำผัดกะเพราเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเริ่มทำเค้กกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะทำเค้กนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบและอุปกรณ์กันก่อนว่าจะใช้อะไรบ้าง วัตถุดิบตัวแรกเลยก็จะเป็นข้าวสวย ไข่เจียว ไข่เจียวตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีสูตรนะคะ เดี๋ยวครูแปะสูตรไว้ให้ค่ะ ใบกะเพราสำหรับตกแต่ง พริกทอดสำหรับตกแต่งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกะเพราไก่นะคะ ไข่ดาวค่ะ ส่วนอุปกรณ์นะคะก็จะมีแม่พิมพ์เค้กค่ะ วันนี้ครูใช้แบบ 7 นิ้วนะคะ แล้วก็จะมีพลาสติกแบบแข็งนะคะ พันรอบเค้กค่ะ สุดท้ายเลยนะคะ ก็จะเป็นกล่องเค้กขนาด 2 ปอนด์ค่ะ แล้วก็มีฐานรองเค้กข้างในด้วยนะคะ ตอนนี้เราเตรียมของพร้อมทุกอย่างแล้วนะคะ เราไปทำกันเลยค่ะ อันดับแรกครูจะวางแม่พิมพ์เค้กไว้ตรงกลางเลยค่ะ พยายามปรับให้เขาสมดุลกันนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ชั้นแรกนะคะ ครูจะใส่ข้าวลงไปเลยค่ะ ปริมาณข้าวที่ใส่ลงไปนะคะ ทั้งหมด 400 กรัมค่ะ หลังจากนั้นเราจะเกลี่ยข้าวให้เขาเท่าๆกัน แล้วก็ทำการกดลงไปค่ะ แต่ละชั้นเราจะกดข้าวให้แน่นๆเลยนะคะ ชั้นต่อไปเราจะใส่กะเพรากันเลยค่ะ กะเพราชั้นนี้นะคะ ครูจะใส่ทั้งหมด 250 กรัม แล้วทำการเกลี่ยกะเพราให้ทั่วค่ะ หลังจากเกลี่ยเรียบร้อยแล้ว เราก็จะกดให้แน่น ชั้นที่ 3 ครูจะใส่ข้าวสวยลงไป เป็นการใส่สลับชั้นนะคะ ปริมาณข้าวชั้นนี้ใช้ทั้งหมด 400 กรัมนะคะ แล้วเราก็จะทำการเกลี่ยแล้วก็กดให้แน่นเหมือนเดิมเลยค่ะ รู้ไหมคะว่าทำไมแอร์ถึงทำเค้กกะเพราตัวนี้ขึ้นมา เพราะว่าแอร์ไม่อยากให้กะเพราอยู่ในมื้อธรรมดา แต่อยากให้อยู่ในมื้อสำคัญของทุกคนนะคะ ต่อไปชั้นที่ 4 ก็จะเป็นไข่เจียวค่ะ ครูก็จะวางลงไปเลยนะคะ หลังจากใส่ไข่เจียวเรียบร้อยแล้วนะคะ ชั้นที่ 5 เราจะมาใส่ข้าวกันค่ะ ปริมาณตรงนี้นะคะ ครูใช้ 400 กรัมค่ะ เราก็จะทำเหมือนเดิมเลยโดยการเกลี่ยข้าวนะคะ แล้วก็ทำการกดให้แน่นค่ะ หลังจากที่เราทำชั้นที่ 5 เรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตว่าข้าวจะเต็มแม่พิมพ์พอดีค่ะ ครูจะทำการแกะแม่พิมพ์ออกนะคะ มารุ้นกันนะคะ ว้าว นี่เรียบร้อยแล้ว ก่อนที่เราจะทำชั้นสุดท้ายนะคะ ครูก็จะพันเค้กก่อน โดยใช้พลาสติกแบบแข็งนะคะ ตัวนี้ครูตัดไว้เรียบร้อยแล้ว เราจะมาทำการพันเค้กเลยค่ะ หลังจากพันเค้กเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาทำชั้นสุดท้ายกันค่ะ โดยการใส่กะเพราลงไปเลยค่ะ ปริมาณกะเพราชั้นนี้ครูใช้ทั้งหมด 250 กรัมค่ะ ชั้นสุดท้ายก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแต่งหน้าเค้กกันเลยค่ะ เดี๋ยวครูจะใส่ใบกะเพรากันก่อนนะคะ เราจะวางใบกะเพราให้ระยะห่างกันให้สวยๆเลยนะคะ ใส่ทั้งหมดประมาณ 4 ใบค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ครูก็จะแต่งด้วยพริกทอดค่ะ หรือใครจะตกแต่งด้วยพริกสดก็ได้นะคะ สุดท้ายเลยเป็นดาวเด่นของกะเพราเลยต้องขาดไม่ได้เลย นี่ค่ะ ไข่ดาว ครูจะวางไปตรงกลางเลยนะ นี่ เสร็จแล้วค่ะทุกคน เป็นไงบ้าง โอ้โห นี่คือเค้กกะเพราที่เจ๋งที่สุด และน่ากินที่สุดในเวลานี้แล้วค่ะทุกคน ไหนใครกำลังหาเค้กวันเกิดเจ๋งๆให้เพื่อนนะคะ ต้องชอบไอเดียนี้แน่นอนค่ะ เค้กกะเพราไก่ไข่ดาวถือว่าเป็นมิติใหม่ของการเซอร์ไพรส์เพื่อนเลยค่ะ รับประกันว่าเจ้าของวันเกิดที่ได้รับเค้กก้อนนี้นะคะ จะต้องตื่นเต้นแน่นอนค่ะ มากกว่าเค้กของหวานซะอีกค่ะ แต่เค้กก้อนนี้เป่าแล้วกินได้อย่างเดียว ห้ามเอาไปป้ายหน้าเพื่อนเด็ดขาด ในเมื่อเรามีสูตรอาหารดีๆอยู่ในมือแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะขาดไม่ได้เลยก็คือเครื่องครัวดีๆจากเทคโนพัทค่ะ เครื่องครัวของเขานะคะ มีคุณภาพแล้วก็ใช้งานดีมากๆเลยค่ะทุกคน อย่างเช่นเตาแก๊สของเทคโนพัทรุ่นนี้นะคะ เขาก็จะมีระบบไฟหัวฟู่ ซึ่งเราสามารถใช้ไฟแรงได้ จะทำให้อาหารของเรานั้นสุกไวมากๆเลยค่ะ อย่างร้านของแอร์นะคะ เป็นครัวหนัก มีข้อจำกัดในเรื่องของพื้นที่ ก็ได้เตาหัวฟู่รุ่นนี้แหละค่ะ มาเป็นตัวช่วยในครัวนะคะ ในเวลาที่เร่งรีบที่ออเดอร์เยอะๆ แล้วก็ต้องการใช้ไฟแรงๆด้วยค่ะ ส่วนเครื่องดูดควันนะคะ เนี่ยค่ะ แอร์ก็ใช้ของเทคโนพัทไม่ต้องกังวลว่าควันจะลอยเต็มบ้าน เพราะว่าตัวเนี้ยเขาดูดได้หมดเลยค่ะสำหรับคนที่สนใจเครื่องครัวของเทคโนพัทก็สามารถติดต่อที่บ้านพิมพ์วุ้นได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูช่วยแนะนำให้ค่ะ แอร์หวังว่าเมนูนี้จะถูกใจกันทุกคนนะคะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ กดติดตามได้เลยนะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องราวอาหารดีๆ ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย